แกงหยวกใส่ปลาแห้งวุ้นเส้น กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า กลับมาปะกั๋นเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้าจะมาทำแกงหยวกใส่วุ้นเส้นปลาแห้งนะเจ้า ก็มีหยวกกล้วยนะเจ้า อันนี้ป้าได้ไปตัดในสวนหลังบ้านมานะเจ้า ตัดมาใหม่ๆ สดๆ เลยนะเจ้า อันนี้ยังบ่ได้สับได้ซอยเตื้อนะเจ้า แล้วก็มีปลาแห้งหนึ่งตั๋ว วุ้นเส้นแห้งหนึ่งถุง ซื้อมา 14 บาทเจ้า ยี่ห้อไหนก็ได้นะเจ้า แต่วันนี้ป้าใจ๊แบบนี้เนาะ ผักก็มีใบมะกรูด ยอดชะอม ผักละงามๆ เลยนะเจ้า พริกแกงก็ต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีพริกแห้ง จะไคร้ แล้วก็ข่า กระเทียม หอมแดง เม็ดผักชี หัวกระชาย แล้วก็เกลือนะเจ้า ผงปรุงรสแล้วก็ผงนัว น้ำปลา แล้วก็ปลาร้านะเจ้า เอาปลาแห้งมาแช่น้ำก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะเจ้า แล้วก็วุ้นเส้นเจ้า เอามาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะ แช่ไว้ตรงนี้นะเจ้า เดี๋ยวไปซอยหยวกแล้วก็ไปต๋ำพริกแกงนะเจ้า เทน้ำสะอาดใส่ชามลงไปนะเจ้า แล้วก็บีบส้มมะนาวลงไป สักสองซีกนะเจ้า หยวกกล้วยจะได้บ่ดำนะเจ้า เอาหยวกมาตัดเป๋นท่อนๆ นะเจ้า สั้นยาวต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็จะตัดประมาณนี้นะเจ้า สับซอยชิ้นต๋ามชอบเลยนะเจ้า แล้วก็หาไม้น้อยๆ มาแกว่งนะเจ้า ไม้หยังก็ได้นะเจ้า ไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้เนาะ แกว่งเอาใยมันออกนะเจ้า แบบนี้เนาะ ต้องเอาออกนะเจ้า บ่อั้นติดคอนะเจ้า เสียอรรถรสในก๋านกิ๋นนะเจ้า เอาออกเต้าตี้เอาออกได้นะเจ้า วุ้นเส้นตี้แจ้น้ำไว้ตะกี้นะเจ้า เอาขึ้นมาตัดก่อนเนาะ จุดไฟตั้งหม้อต้มน้ำนะเจ้า พอน้ำเดือดก็เอาจะไคร้ลงไปเจ้า แล้วก็ใบมะกรูดนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาป๋าแห้งตี้แช่นั้นมาต้มก่อนนะเจ้า ต้มหื้อเปื่อยก่อนนะเจ้า จะได้แกะง่ายๆ เนาะ ต้มไว้ตรงนี้นะเจ้า เดี๋ยวเปื่อยแล้วค่อยตักขึ้นมาแกะนะเจ้า ตำพริกแก๋งก่อนนะเจ้า ใส่เกลือลงไป ตามด้วยเม็ดผักชี ตำสองอย่างนี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยใส่พริกใส่อย่างอื่นนะเจ้า พริกแห้งเจ้า ใส่ไปเลยเนาะ ต๋ำเจ้า ต๋ำ หอมพริกแก๋ง หอมกระชายนะเจ้า ป๊าด หอมพริกแก๋ง หอมหัวกระชายแต๊ว่ะ ใส่ป๋าร้าลงไปต๋ำกับพริกนี่เลยนะเจ้า นี่ก็ได้ส่วนของพริกแก๋งแล้วนะเจ้า มาดูตี้หม้อต้มป๋าก่อนนะเจ้า โอ้ เปื่อยดีแล้วนะ ตักขึ้นพักไว้ก่อนเนาะ รอหื้อหายฮ้อนก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาแกะเนาะ แกะแยกเอาก้างออกนะเจ้า เอาเฉพาะเนื้อป๋าเนาะ เนื้อปลาก็แกะแล้วนะเจ้า มาเจ้า ลงมือแก๋งกั๋นเลยเนาะ อันนี้น้ำต้มปลานะเจ้า เอาพริกแก๋งมาคั่วก่อนนะเจ้า คั่วกับน้ำต้มนี่เนาะ บ่ต้องใส่น้ำมันนะเจ้า คั่วพริกแก๋งหื้อมีกลิ่นหอมก่อนเนาะ คั่วพริกแก๋งพอมีกลิ่นหอมแล้วนะเจ้า แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปเจ้า น้ำต้มปลานะเจ้า เอาไปเป๋นน้ำล้างครกเนาะ แล้วก็น้ำต้มปลาแห้งนะเจ้า ใส่ลงไปเลยเนาะ มีฟองลอยขึ้นก็ช้อนฟองออกเนาะ ปลาแห้งใส่ลงไปเลยเนาะ ตามด้วยหยวกเจ้า ใส่ไปเลยเนาะ ใส่ปลาแห้งใส่หยวกลงไปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวค่อยมาปรุงรสเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ผงนัว ปรุงรสต๋ามชอบเลยนะเจ้า แล้วก็น้ำปลา ชิมก่อน เดี๋ยวค่อยใส่ผักนะเจ้า ลำเจ้า รสชาติพอดีละ ใส่ผักลงไปเลยเนาะ ตามด้วยวุ้นเส้นเลยนะเจ้า คนเจ้าคน ใส่ผักลงไปหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะเจ้า สุกแล้วเนาะ ปิดไฟแล้วเจ้า ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า แก๋งหยวกใส่ปลาแห้ง แก๋งหยวกใส่ปลาแห้งวุ้นเส้น พอใก้สุกก็ใส่ผักใส่วุ้นเส้นลงไปนะเจ้า หอมน่ากิ๋นขนาดเลยนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาติดต๋ามรับชม ฝากกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋ป้านอมตวยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกิ๋นข้าวก่อน ไว้ปะกั๋นใหม่ในครั้งหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า